ชื่อแสงเพชรอินทรประสิทธิ์นะคะทำงานทำความสะอาดให้ตามห้องตามคอนโดค่ะของคนต่างชาติ พอดีวันที่ 4 ตุลาก็ได้เข้ามาห้องสัมมนากับทีมงานอุปถาแก้วค่ะ ก็ได้ไปท่องสัมมาอรหังอย่างที่พระอาจารย์ท่านแนะนำคือท่องวันแรกก็เกิดก็เห็นผลเลยนะคะวันแรกซึ่งปกติสามีขายลูกชิ้นปิ้งหน้าคอนโดแหละพอเสร็จแล้วก็มาช่วยกันขายท่องไปขายไปเขาก็ปิ้งลูกชิ้นไปเขาก็ท่องไปท่องไปปกตินะขายช่วงนี้ขายก็ขายยากนะฝนมันตกเราขายริมฟุตบาทแล้วถ้าฝนตกเนี่ยก็คือของเหลือกลับบ้านเยอะมากตกบ่อยด้วยตกทุกวันนะตอนเย็นแต่หลังจากที่ท่องเนี่ยมันก็มีฝนตกทุกวันเหมือนกันนะแต่ว่าของมันขายหมดนะของมันขายหมดแล้วก็ยิ่งมีกำลังใจนะก็ท่องขายไปก็ท่องไปท่องไปแล้วก็ขายได้หมดเร็วขึ้นปกติจะขายถึงประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งถึงจะเก็บแต่ช่วงที่ว่าท่องสัมมาอรหังเนี่ยยังไม่ถึง2 ทุ่มมันหมด ลูกค้าที่เขาเคยมาหลังจาก2 ทุ่มอ่ะ เข้ามาเห็น เขาก็ ทำไมเกิดอะไรขึ้นหมดเร็วจังอ่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้ก็หน้าเจ แต่เราไม่ได้ขายเจแต่เราก็ขายปกตินะขายเหมือนเดิมก็หมดทุกวันคือที่ผ่านๆมานะทุกๆเดือนตั้งแต่ขายมานะมันไม่เคยหมด2 ทุ่มไม่หมดขายเกิดมีของเหลือกลับบ้านทุกวันบางวันก็ไม่ได้กำไรนะคือมันขายไม่หมดนะถ้าขายหมดมันจะมีกำไรแต่ถ้าอย่างวันไหนที่ขายไม่หมดก็จะได้ไปกำไรอีกวันถัดไปอย่างเงี้ยแต่เวลามาท่องพอมาท่องสัมมาอรหังเนี่ยมันขายหมดนะกำไรมันมีทุกวันแล้วมันมีรายได้เพิ่มขึ้นก็เลยแบบเนี่ยแหละใช่แล้วต้องขอบคุณพระอาจารย์ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะที่ได้ยินคำว่าสัมมาอรหังเนี่ยถือว่าทุกคนมีบุญมากให้ไปท่องแบบคือเราไม่ต้องรีบหรอกที่ท่องได้เยอะท่องได้เยอะกับท่องได้น้อยไม่สำคัญนะสำคัญที่ใจใจเรานิ่งไหมใจเรารวมไหมเราคือท่องได้วันละไม่เยอะนะประมาณพันกว่าครั้งหรือพันนิดๆแต่ว่าผลที่มันเกิดขึ้นน่ะมันคุ้มค่ามาก อยากให้ทุกคนน่ะท่องแบบให้ตั้งใจอ่ะอย่าหลุดอย่าหนีไป